สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูวิธีการ ดูผลการพยากรณ์เชิงตัวเลขนะครับ ที่เว็บกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ในหน้าแรกเนี่ยเราก็จะเห็นข้อมูลการพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้านะครับ อย่างวันนี้นะครับวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะครับ เราก็จะเห็นว่า อุณหภูมิจะค่อยๆลดลงนะครับจนกระทั่งวันศุกร์นะครับ ก็จะเป็นอุณหภูมิต่ำสุดตามที่คาดการณ์นะครับ คราวนี้เราไปดูการพยากรณ์นะครับ เราจะไปที่ข้อมูลสนับสนุนนะครับ เมื่อเราคลิกแล้วจะมีเนี่ยครับพยากรณ์อากาศด้วย HPC นะครับ High Performance Computer นะครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ เราจะมาเลือกที่ผลผลิตข้อมูลพยากรณ์อากาศนะครับ จากนั้นก็แล้วแต่ สิ่งที่เราอยากจะเจอนะครับ ตอนนี้เราใช้โดเมนนะครับ สิบแปดคูณสิบแปด กิโลเมตรนะครับ ถ้าเราเลือกเป็นความกดอากาศนะครับ ระดับน้ำทะเลนะครับ ก็จะเหมือนกับเส้นไอโซบาร์ที่เราดูในแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับ ตอนนี้ข้อมูลเริ่มต้นของเราจะเป็นวันที่ สิบแปด นะครับ ก็คือเมื่อวานนี้ตอนหนึ่งทุ่มนะครับ วันที่แสดงผลเราก็สามารถจะมาเลือกที่ ตัวไอคอนข้างล่างนะครับ หรือว่าจะเลือกที่ เวลาที่แสดงผลที่กำหนดก็ได้นะครับ โดยที่ข้อมูลเริ่มต้นจะเป็นวันที่ สิบแปดนาฬิกา สิบแปด ธันวาคมนะครับ เวลาหนึ่งทุ่ม สมมติว่าเรากดนะครับ ก็จะเลือกอย่างเราอยากดูเย็นนี้ เย็นวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ วันศุกร์ นะครับ ก็จะขึ้นเวลามานะครับ สังเกตเห็นว่า ความกดอากาศสูงนะครับ ก็แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับ ทำให้มีอากาศหนาวนะครับ ถ้าเราจะเลือกอย่างตอนนี้นะครับ จะเป็นเวลา เก้า ยู ที ซี นะครับ ก็ตรงกับบ่ายสี่โมงนะครับ ของบ้านเรา ถ้าเวลาถัดไปนะครับ ก็เป็น สิบสอง ยู ที ซี นะครับ ก็คือ หนึ่งทุ่มบ้านเรานะครับ อากาศก็จะหนาวครับ ถ้าไปวันอื่นๆนะครับ เราก็จะแสดงเห็นว่าความกดอากาศสูงจะลงมาอยู่นะครับ ช่วงศุกร์เสาร์นะครับ แล้วก็จะค่อยๆลาถอยไหมครับ อ่า หรือเราจะดูเป็นอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิผิวพื้นนะครับ อุณหภูมิผิวพื้น ระบุเป็นวัน วันเดียวกันนะครับ วันศุกร์ตอนเย็นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ บ่ายสี่โมงนะครับ ถ้าเป็นหนึ่งทุ่มนะครับ ก็จะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ สิบห้านาฬิกาก็คือสี่ทุ่มนะครับ อุณหภูมิก็จะลงค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันนะครับ แล้วก็ติดตามการพยากรณ์อากาศเชิงตัวเลขได้นะครับ ที่เว็บอุตุนิยมวิทยาครับ